ทีนี้พอพออะไรบันเกิดใช่ทีนี้เราก็เหมือนไม่ค่อยเชื่อค่ะคือคือถามว่าเราไปดูดวงเนี่ยอะไรดีเราเชื่อคือเพราะว่าเราดูดวงมาเยอะไงฮะอะไรดีเราเชื่ออะไรไม่ดีเราไม่เชื่อ oh, <ๆ>คน่างนี้เลยค่ะอันนี้บอกว่าระวังจ้จจบบาเจ้าบัตรเหตุนะไม่จริงหรอกฉันทำบุญเยอะอะไรแบบนี้ค่ะจะเ,<อ>เป็นนิสัยแบบนี้เลยค่ะแต่ถ้าอะไรดีเนี่ยจะรวยนะเนี่ยจะถูกรางวันนะอู้รางวัลที่หนึ่งแน่นอนในเงี้ยค่ะจะเป็นคนแบบนี้ไปเลยทีนี้เราก็ไม่เชื่อแต่ปรากฏว่ามันก็สิ่งมหัศจรรย์นะคะ ท่านก็บอกว่าอุ้ยรอวัยวะนานหน่อยนะก็มาบอกมาบอกครอบครัวค่ะว่าน่าจะมาถึงอีกประมาณน่าจะไม่เกินสิบหรือสิบห้าวันจาไม่ได้ปรากฏว่าอีกไม่ถึงอาทิตย์อะค่ะมาถึงก่อนวันเกิดเราหนึ่งวันแล้วหมอสั่งผ่าตัดเราทันทีในวันต่อมาคือวันเกิดเราแล้วเราก็ช็อกกันตรงที่ว่าพรุ่งนี้วันเกิดฉันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราก็นึกึงหมอดูค่ะว่าหมอดูบอกว่าฉันตายวันเกิดอะไรอย่างเงี้ยนี่แหละที่ทําให้ผมแบบว่า ผมไปเข็นเขาเข้าห้องผ่าตัดอะนึกถึงเหตุการณ์หมูกระทะเลยเธอเดี๋ยวออกมาไปกินหมูกระทะกันนะผมก็เลยโอ้โหแล้วมันดูกับประจวบกับหมอดูมันจะต้องตายหรือว่าเกิดใหม่มันมันเกิดของตัวเองนะแล้วมันเป๊ะเหรอคุณบ๊วยมันเป๊ะคือเขาทํานายมาเป๊ะแล้วขอเป็นว่ารอดออกมาคุณจะสามเปอร์เซ็นต์ก็เรื่องของคุณเนี่ยคุณจะปากเบี้ยวหรือคุณจะอะไรก็เรื่องของคุณอ่ะคุณรอดมาเถอะเดี๋ยวจะดูแลเอง